ครับ
พรุ่งนี้เราเจอกัน
ครับผม
พรุ่งนี้เราเจอกัน
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อย
คุณโรจน์สวัสดีครับ
โชคดีนะทานให้อร่อยทานให้อร่อย ทานแล้วทำไมไม่ทานอ่ะ
พี่เด็ดมีสักทีก็เอา
ไม่หิวเหรอแต่ระวังนะเดี๋ยวหนูต้องเรียนหนักนะ
ขนมจีนสักหน่อย
ต้องทานหน่อยเพราะเดี๋ยวจะต้องเรียนนู่นเรียนนี่อะไรเงี้ยทานเถอะทานสักหน่อยหนึ่ง
มื้อเช้ามื้อกลางวันอ่ะทานให้เยอะๆให้เยอะๆ
ทานสักหน่อยหนึ่ง
เย็นก็
โอ้ไม่เอาตามสบายตามสบาย โชคดีโชคดี
สวัสดีค่ะ ไปซื้อที่นั่ง อ่ะ แล้วไม่มีช้อน
เรารถอะไรดีกว่า
โอ๊ยทะเลาะกันขนาดนี้โอ๊ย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 
ครับผม ช้อนหมดจ้ะ
นักล่าฝัน มีตัวย่อว่านรฟ มา
เจเน่ไม่เป็นไรปล่อยเขาลูกมานั่งนั่งเขาไม่กินลูกไม่เมื่อยเออ
จบ ท้องติดกันหรือไง
กินกับจานค่ะ
ไม่ได้บอก รวมไม้เหอะแล้วที่หนึ่งแล้วเวลาจะใช้ค่อยใช้ค่อยหยิบ งั้นตายช่วงนี้หากัน ไม่กินได้ที่ซ้อมเลย
สารนะ
เราจะ
หมาย ปกติว่าแบบไม่มีความหมายอ่ะ
เจ็บมากเลยอ่ะ
คนลุก
ปวดหัว ตอนนี้
ห้องน้ำสิเธอ
มาก
มากโคตร
ไม่ต้องกินหรอก
ปลาก็มี
หิมะก็มี
จัดเต็มมากดูจาน
หิมะ
เหิน
หนักหมดแล้วไงจะล้างจานเว้ยเราด่า
น้อยเหรอพี่ อ๋อ
จานมีใช้กันน้อยอย่างเลยใช้ทีละสองสามใบจริง
พี่ร้าน
ไม่แล้วทำยังไงอะพี่บิวอย่าล้าง
ไม่มีซ้อม
วางไว้นะเดี๋ยวว่าอย่าล้าง
แล้วเมื่อวานพี่หานานมากเอาไปไว้ไหนวะแล้วไม่รู้อ่ะ
เอาเลยนี่
ล้าง
เอาเลยบอสเอาเลยบอส
เอา
รักน้องเวอร์
กินนมเปรี้ยวในขวดเนี่ยแกะขวดใส่ถ้วยนะครับบอกเลย
รักกันรักกันรักกัน
แล้วมาชน
เอาเถอะ
แล้วใส่ถ้วย
จัดไปบอสจัดไปพวกบอสกันได้
พี่ตองกี่อันอ่ะ
พอ
กินไม่เป็น
น้องช้าเดี๋ยว
แอบหมดนะ ก็มันเหลือกันอยู่แค่นี้แล้วอ่ะ
โอ้ยนี่คือเผือกหิมะ
สร้างมโนภาพ
เออ
จริง
เล่นบทพระเงี้ย
แต่บางทีโชคดีหน่อยมัน
พระพี่ก็เป็นไปแล้ว
นั่นแหละบางทีโชคดี
มึงบอกคนดี แบบโอ้โหโคตรดีอะไรเงี้ย
พี่ก็เป็นรอ
เฮ้ย
พูดถึงว่าแบบไอ้ที่เราเผื่อเราเคยผ่านมาแล้วมันก็ทำได้แต่ถ้าเผื่อบางทีเราไม่เคยทำ
เมื่อก่อนทุกคนพูดคำนี้กับฉัน
ชอบคำนี้แต่ไม่มีอะไร
ก็ยังพูดอยู่ เป็นเล็ก
ไปดีกว่าฉันนั่งแล้วฉัน ไม่ใช่รู้สึกว่ายิ่งนั่ง
น้ำเยอะมากเลย
กินเกือบไป3 อัน ไม่ไหวแล้ว
ไรคิดว่าจะกินสัก5 อัน
คือมาจุดนี้เสื้อ
มันร้องเพลงภูเขาเลย
อ๋อเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้เหรอ
ก็ทุก
คุกเข่าเลยคุกหัวด้วย
ใครเนี่ยแกะแป้งทิ้งเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แตงโมฝากชิ้นดูดี
ต่อ
โอ้ยแค่ชิ้นเดียวเองทำไมทำเป็นบ่นน่ะแตงโมทำเป็นคนอย่างเงี้ยฮะทำเข้มไปทิ้งให้เฉยๆอ่ะ
โอ้ยโทษ เราตั้งใจเราขอโทษนะ
หมูเหยียบตีนกา
หมูเหยียบตีน
อะไรเหรอ
นี่ก็เป็นอีก
พี่มองไปแปรงฟันไหม
เข้าใจไหม แตงโม เรียกเฉยๆคิดถึง
โอ้ยกินสลับกัน
ไอ้ตรงเนี้ยแพง
ไม่กิน
เยอะ มาก
ไม่รู้มุกไม่ใช่มุกก็เข้ามหาลัยเลยแล้วมุกก็ไม่
นมอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่
เหรอ
ไม่ในมอ
กินในมหาลัยใช่ปะล่ะถ้านอกมออาจจะแพงถ้าข้างทางก็ไม่แพงหรอก
มหาลัยไม่แพงเลย25
เอามันคน